สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กันกับเจ้าปืนทอมสันนะครับปืนโหดที่อยู่นอกสายตาผู้เล่นนะผมใช้คำพูดนี้เนี่ยน่าจะไม่เกินจริงเลยนะครับท่านผู้ชม ซึ่งข้อดีของเจ้าปืนทอมสันเลยเนี่ยนะครับนั่นก็คือการก่อกลุ่มกันของกระสุนปืนที่ดีเยี่ยมนะครับแล้วก็แรงดีดของปืนที่น้อยนั่นเองนะ ก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นกันไปเลยนะครับว่าทั้งแรงดีดแล้วก็การก่อกลุ่มกันของกระสุนปืนเนี่ยมันดีขนาดไหนนะครับและในส่วนถัดมานะครับในเรื่องของระยะการยิงผมต้องบอกเลยว่าปืนนี้เนี่ยจะยิงได้ดีนะครับในช่วงของระยะใกล้ส่วนในระยะกลางเนี่ยสามารถที่จะยิงได้นิดหน่อยนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมแนะนำให้ท่านผู้ชมยิงในระยะใกล้นะครับเพราะว่าในระยะใกล้จะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วนะครับในส่วนถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของค่าสถานะนะครับท่านผู้ชมลองดูตรงความแรงสิครับโดยรวมตรงส่วนนี้เนี่ยถือว่าดีเลยนะครับและในส่วนถัดมาความแม่นยำอันนี้เนี่ยผมก็ต้องชมเลยว่าทำได้ดีนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบเลยเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการลั่นของกระสุนปืนนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่แหละครับจุดเด่นของเจ้าปืนทอมสันแล้วในมุมมองท่านผู้ชมล่ะครับคิดว่าเจ้าปืนกระบอกนี้เนี่ยมันดีหรือเปล่าคิดเห็นยังไงเนี่ยคอมเมนต์บอกผมข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับเอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยงั้นเราก็ตัดเข้าไปในเกมเลยก็แล้วกันนะ
Special point.
ระเบิดสูตรเราลงแหล่งศัตรูเข้าให้แล้วครับหนึ่งคน
One minute later.
ありがとう。
อ่าทีมเราเขาแจ้งแล้วครับว่าศัตรูเข้าเกิดเงินแล้วมาทางนี้
<laughs> Yeah, boy.
<laughs> ให้ตายเถอะครับสหายเองก็จำได้ไวเกินไป
Special point.
เขาเดินหนีออกไปแล้วเหรอครับเนี่ยเฮ้อ อ่ายังครับท่านผู้ชมแหมอ้าวแล้วศัตรูเขาเหลือแค่คนเดียวแล้วด้วยครับผมรู้จุดเขาเรียบร้อยแล้วนะแต่เขาน่าจะยังไม่รู้ของผมครับ
Special point.
ถอยออกมาก่อนก็แล้วกันครับจังหวะนี้เออเรามาปาระเบิดตรงทางสั้นได้อยู่นะครับ
何が起こったのかもわかるはずがない。
ผมคิดว่าผู้เล่นในห้องเขาน่าจะยังไม่ทันสังเกตนะครับท่านผู้ชม
A few moments later.
ไปคุยกับลากมะม่วง
เฮ้ยสูตรเคล็ดลับของเราเนี่ยได้ผลอยู่ครับจังหวะนี้ท่านผู้ชม อย่างที่ผมได้บอกเอาไว้นะครับว่ามุมนั้นเนี่ยไม่มีใครเช็คอยู่แล้วครับ
Nice.
เฮ้ยได้ระเบิดฟรีมาหนึ่งคนผมก็ดีใจอยู่หรอกนะครับ แล้วปืนของเรามันสุดในรุ่นไงท่านผู้ชมจังหวะนี้ มันเล่นยากนิดนึงอะครับท่านผู้ชมกับระเบิดสูตรเพราะดูเหมือนผู้เล่นจะรู้ระเบิดของผมหมดแล้วครับ ไม่ได้นะจ๊ะแม่สาวน้อย เออเสียงเท้าตรงทางมงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ผมรอจังหวะนี้อยู่แล้วครับแม่สาวน้อย
I gotta tell you, it was perfect.
Double kill. ภารกิจล้มเหลว Grenade. Double kill.
ผมว่าศัตรูเขาน่าจะไม่เช็คครับท่านผู้ชม หนีให้ไวเลยครับจังหวะนี้ที่เหลือปล่อยให้เพื่อนจัดการครับท่านผู้ชม
Okay. Double kill.
Stop it. Get some help.
Grenade.
โอ้โห ให้ตายเถอะ อื้อหือ ศัตรูคงเข้ามาถูกจังหวะซะเหลือเกินนะครับ
เศษใจที่เหลือแต่
นี่มีเพื่อนเรามาด้วยมันก็ดีอย่างนี้แหละครับท่านผู้ชม ตรงทางยาวเมื่อกี้ยังมีอยู่หนึ่งคนด้วยนะครับท่านผู้ชม อืม อุตส่าห์ระเบิดเช็คมาแล้วนะครับ แต่ให้ตายเถอะศัตรูเขาไม่เล่นซะอย่างนั้น ผมว่าโอกาสรอดของเราเนี่ยอยู่ทางยาวมากกว่านะครับท่านผู้ชม จังหวะนี้ผมขอเนียนเอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับ
One minute, thirty-seven seconds later.
そうか。
Double kill.
Ten minutes later.
Hear me out, please.
一つだけ今わからないことを聞く。
Double kill.
君の虜になってしまえばきっとこの。
ผมครบ สี่สิบ คิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ คนนี้เขาน่าจะเล่นอยู่ตรงนี้แน่นอนครับ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
สำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ